กระเป๋าสตางค์รุ่นรวยสุดๆ ผลิตตามหลักฮวงจุ้ย ทำจากหนังลูกวัวโทโกแท้ทั้งใบ มีสัญลักษณ์แอมโมไนต์ สัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย หัวซิปเป็นรูปหกเหลี่ยม ซิปเงินเกรดที่ดีที่สุด เมื่อเปิดออกมา คุณจะพบกับช่องใส่บัตรจำนวนหกช่อง พร้อมช่องใส่ธนบัตรและเหรียญจำนวนสองช่อง การใส่ธนบัตร คุณสามารถใส่แบงค์พันแบบพับครึ่งได้ค่ะ พร้อมมีช่องลับตรงกลาง ไว้ใส่ยันสหัสสัตธาตุและเงินขวัญถุง ช่องใส่บัตรกว้างเป็นพิเศษ สามารถใส่บัตรได้หลายใบพร้อมกัน อาจารย์จะเลือกสีกระเป๋าตามเทพฮวงจุ้ยประจำตัวคุณ โดยดูตามวันเดือนปีเกิดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์และนรลักษศาสตร์ จะมาตั้งศูนย์โชคลาภ งวดประจำวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ให้กับผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในงวดประจำวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มีโอกาสมีโชคลาภถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นจะมาจากทางทิศใต้ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นโชคจากเลขยานพาหนะ เลขทะเบียนรถ และโชคนะคะจากเลขที่เห็นจากการเดินทางค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครที่ช่วงวันหยุดยาวช่วงปีใหม่ มีโอกาสนะคะที่ได้เดินทางไปเที่ยว มีโอกาสที่ได้เดินทางกลับบ้านนะคะ ลองสังเกตนะคะ เลขรถนะคะที่เราเดินทางไปดู รวมถึงนะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ท่านใดนะคะ ถ้าจะเสี่ยงโชคให้เสี่ยงโชคกับคนผิวสองสีดีที่สุดค่ะ จะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ได้ ดังนั้นผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงนะคะ เทศกาลปีใหม่ พักผ่อนให้เต็มที่ค่ะ เรื่องของโชคลาภให้เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้กับคุณ ขอแค่คุณนั้นนะคะ คิดดีทำดี เชื่อเหลือเกินว่าโชคลาภเป็นของคุณแน่นอนค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ คือสีขาวและสีเทา วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ คือวันพุธและวันศุกร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้คือเลขห้า เลขเจ็ด และเลขเก้า ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงตรง และช่วงเวลาตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึง สามทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เน้นการทำบุญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหยอดกล่องบริจาค การทำบุญนะคะ กับคนด้อยโอกาส การทำบุญกับคนยากจนยากไร้ค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดประจำวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะมีโอกาสนะคะที่จะมีโชคลาภถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะจะเป็นโชคค่ะจากการเร่งรีบในการซื้อ ดังนั้นนะคะผู้ที่เกิดวันจันทร์สามารถซื้อในสัปดาห์สุดท้ายของนะคะปีได้นะคะหรือสัปดาห์สุดท้ายก่อนหวยออกนั่นเอง การซื้อนะคะแบบไม่ได้ตั้งใจค่ะแบบไม่มีเลขที่คิดไว้จะทำให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นนะคะมีโอกาส ที่จะนะคะเสี่ยงแล้วจะได้โชคนะคะและนะคะผู้ที่เกิดวันจันทร์อย่าคำนวณเยอะค่ะบางคนคำนวณเยอะเอฉันจะซื้ออะไรดีจะนู่นจะนี่จะนั่นอย่าคำนวณเยอะค่ะทำให้เต็มที่นะคะซื้อให้พอเหมาะนะคะซื้อในช่วงเวลาเร่งรีบซื้อแบบไม่ต้องคิดซื้อในช่วงที่สมองว่างๆเชื่อเหลือเกินค่ะว่าโชคลาภจะดลบันดาลให้กับคุณแน่นอนสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือสีแดงและสีเขียววันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือวันจันทร์และวันพฤหัสบดีเลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์นั่นก็คือเลขหนึ่งเลขสี่และเลขศูนย์ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์นั่นก็คือช่วงเวลาตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงเที่ยงและช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงสี่ทุ่มเคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์อยากให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์เน้นการทำบุญลงศพและผ้าขาวห่อศพค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดประจำวันที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผู้ที่เกิดวันอังคารมีโอกาสมีโชคลาภถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นจะมาจากทางทิศเหนือโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารจะเป็นโชคนะคะจากการเสี่ยงโชคในวันที่เรารู้สึกสดใสวันที่เรารู้สึกอารมณ์ดีใครนะคะที่ตื่นเช้ามาแล้วเรารู้สึกอารมณ์ดีเสี่ยงโชคได้เลยค่ะโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นจะเป็นโชคนะคะหรือเลขจากเพศตรงข้ามค่ะโดยการเสี่ยงโชคจากเพศตรงข้ามก็ได้หรือการเสี่ยงโชคนะคะโดยการได้รับการบอกเลขจากเพศตรงข้ามก็ดีค่ะ และผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะถามว่าโชคงวดนี้ใหญ่ไหมเอาเป็นว่ามีโชคค่ะได้พอหอมปากหอมคอแน่นอนสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือสีน้ำเงินและสีชมพูวันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือวันอาทิตย์และวันอังคาร เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือเลขสองเลขสามและเลขหกช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงเที่ยงและช่วงเวลาตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงสามทุ่มเคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารอยากให้ผู้ที่เกิดวันอังคารเน้นการทำบุญใส่บาตรและการทำสังฆทานค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดประจำวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผู้ที่เกิดวันพุธมีโอกาสมีโชคลาภถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธนั้นจะมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะจะเป็นโชคจากการเจ็บป่วยค่ะ หรือโชคจากนะคะการที่เราประสบเคราะห์ประสบอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจะทำให้นะคะผู้ที่เกิดวันพุธนั้นมีโชคค่ะ และในช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันพุธนะคะมีลางสังหรณ์นะคะในการเสี่ยงโชคเนี่ยมากขึ้นเป็นพิเศษ ดังนั้นนะคะเราจะรู้ได้ด้วยตัวเองค่ะว่าเอ๊ะเราจะเสี่ยงเลขไหนดีอยากเล่นเลขไหนดีนะคะ และนะคะถ้าสมมุติว่าจะเอาให้ครบสูตรเลย เสี่ยงในวันที่อารมณ์เอ่อดีนะคะ ในวันที่เราเพิ่งไปเสียเงินเจ็บป่วยมา ในวันที่เรามีลางสังหรณ์ดี ให้เสี่ยงกับคนที่มีอายุมากกว่าสักนิดหนึ่ง ผู้ที่เกิดวันพุธจะมีโชคค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือสีเหลืองและสีดำ วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือวันจันทร์และวันเสาร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือเลขสอง เลขสี่ และเลขแปด ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึงบ่ายสองโมงตรง และช่วงเวลาตั้งแต่ สี่โมงเย็นจนถึง สองทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธ อยากให้ผู้ที่เกิดวันพุธเน้นการทำบุญกับคนพิการและคนตาบอดค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในงวดประจำวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะมีโอกาสมีโชคลาภถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นจะมาจากทางทิศตะวันออก โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสจะเป็นโชคจากคนพิการคนตาบอดเลขบอกต่อนะคะ เลขดังเลขจากคนรักนะคะ และนะคะการเสี่ยงโชคกับเพศหญิงจะดีที่สุด ดังนั้นผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะ เอาให้ครบสูตรเลยนะ จะทำให้คุณนั้นมีโชคแน่นอน และสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือสีแดงและสีเหลือง วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้นั่นก็คือวันศุกร์และวันเสาร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือเลขหนึ่ง เลขห้า และเลขเจ็ด ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสิบเอ็ดโมงเช้า และช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงสามทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัส อยากให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสเน้นการทำบุญกับโรงพยาบาลและคนป่วยค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ในงวดประจำวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผู้ที่เกิดวันศุกร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง เจ็ดสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ จะเป็นโชคจากความฝันเลขเดิมๆเลขเก่าๆ การเสี่ยงโชคกับคนแปลกหน้ารวมถึงการเสี่ยงโชคนะคะ ตอนที่ผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นรู้สึกอยากจะเสี่ยงโชคจริงๆ จะช่วยให้คุณนั้นสมหวังในเรื่องของโชคลาภ ใครนะคะที่หวังจะได้เงินโชคลาภนะคะ ไปต่อยอดไปทำโน่นทำนี่ นี่เป็นโอกาสที่ดีของคุณค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือสีชมพูและสีม่วง วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้ นั่นก็คือวันพุธและวันเสาร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือเลขสอง เลขเก้า และเลขศูนย์ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงเที่ยง และช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงสามทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์เน้นการทำบุญกับคนด้อยโอกาสและคนยากจนยากไร้ค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดประจำวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผู้ที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันตก โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ จะเป็นโชคจากการซ่อมแซมนะคะ หรือเสียเงินกับสิ่งที่ไม่คาดคิด พอเราเสียเงินแล้วนะคะ ไปเสี่ยงโชคค่ะ จะได้เงินทองที่เสียไปกลับมา และผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นเสี่ยงโชคตามเลขที่เกี่ยวกับตัวคุณ เลขนะคะ วันเดือนปีเกิดเลขอายุเลขบนบัตรประชาชนเลขเบอร์มือถือเลขรหัสลับต่างๆได้หมดค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือสีส้มและสีน้ำตาล วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือวันอังคารและวันศุกร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือเลขหนึ่ง เลขสาม และเลขสี่ ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสิบเอ็ดโมงเช้าและช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงสามทุ่มเคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์เน้นการทำบุญกับสิ่งสร้าง การทำบุญสร้างศาลานะคะ การทำบุญสร้างโรงเรียน การร่วมสร้างโรงพยาบาล ดีสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะ
โค้ดเฮง แหวนเสริมความเฮง ที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง ตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับด้วยเคียวควอตฝังอยู่ด้านใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดิน และคาถาหนุนความเฮง เพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้